เอาเดี๋ยวคุยกับพ่อไว้แล้ว
โอ้ย หิวน้ำแห้งนะ
เอาเดี๋ยวหนักก็ต้อง
น้ำเจ้าออกมาจากล้างไปล่ะ
บ่อันอันอยู่ในนี่เย็นแล้วล่ะ
เอ่อ
ตู้เย็นเคลื่อนที่ครับพี่น้อง
อ่า
ตู้เย็น ตู้เย็น
ตู้เย็น
พ่อคำม่วงคำมอด
น้ำอีกนะครับ
สัก
เมื่อกี้น้ำแล้วเหี่ย
ที่หนึ่งที่สอง
นั่งอยู่นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวแสดงค่อยออกไป
หนึ่งแอดมิน
นั่งเล่นอยู่นี่ก่อน
ตอนนี้
มันห่อนมันห่อน
ไม่ไม่เย็นเจี๊ยบสักเท่าไหร่
จะรอจะรอดูพี่
น้อยหนึ่ง
เดี๋ยวจะไป
มันมันบ่เย็นเจี๊ยบสักเท่าไหร่กับพอประมาณ
หลบไปแต่งหน้าสักแป๊บหนึ่ง
เออได้ใส่เสื้องามแต่เนาะ
เราแต่งแป๊บเดียวไม่ได้แต่ง
เสืออีลาพร้อมแล้ว เอ้ยขอโทษด้วย
บ้านฮัก พ่อลูกคู่บุญอุ้ยงามเนาะเสือนี่สุดยอดเลยครับ งามงามครับนี่ข้างหลังก็งามข้างหน้าก็งาม สุดๆครับ
ทั้งหน้าก็งามข้างหลังก็งาม อยู่เทิงข้อเสือก็ก็รอ
แม่นอยู่ติ
คนหยังยังรอแท้
มื้อเช้าเนาะ
อ่า
พอบีเนาะเข้ากับได้เดินทางไปเนาะ
ไหนครับ
แมน
เดินทางไปอ่างานพิธีพิธีอ่าไหว้ครูเนาะครับ
ไหวปู
ผมไปอาบน้ำเมื่อกี้นี่มันนั่น
ไหว้ปู่สนชัยนะครับเข้ากับ
เจ้าใส่อาบน้ำบ่
แม่น
ถือว่าเดินทางไปกลับนี่
ลืมถอด <laughs> จริงๆผมต้อง
กะ
หนังมันสิเปียเด้
ถอดแหละ
เราคิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนังมันจะเปื่อยเดี๋ยวเที่ยวหลังก่อน
สองร้อยกิโลเนาะ
แมน
แม่ประมาณสองร้อยกิโลเนาะพ่อหมอดก็ไปน้ำกันมื้อนี้เนาะครับพ่อหมอดก็ไปฮอดประมาณช่วงประมาณเก้าโมงกว่าๆ
ครับ ครับ
โอ้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนาะครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางไปกลับนี่ก็โอ้สองร้อยกิโลก็รถคู่ใจของพ่อหมอด
สองร้อยกิโล
ไป ไปมาน้ำกันก็ไปกินข้าวกินน้ำบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นมื้อนี้เป็น
ไปขอพรขอหยังเพิ่นเนาะสำหรับพ่อคำมอด
งานคล้ายวันเกิดของปู่สมชัยใช่ไหม
สนชัยครับ
สมชัย
สนชัยอาจารย์สนชัย
สมบูรณ์นะครับ
อาจารย์สมชัยสม
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์นามสกุลสมบูรณ์
ครับ ทีนี้
ต่อหัวก็เห็น เออน้ำมาแล้ว ทีนี้
มีมีช่วงหนึ่งเนาะที่มื้อนี้พ่อคำมอดก็ได้เข้าไป ไปขอพรหรือไปนี่เนาะครับที่ในช่วงที่ว่าก่อนสิออกก่อนสิออกเดินทางกลับมาคืนเนาะครับเนาะ
ถือก่อนนะสิไปปิดน้ำให้เขา
แม่นบ่
ก็
โอ้ฮ้อนแฮง
อยากถามพ่อมอดจักหน้อยหนึ่งเนาะความรู้สึกเนาะเป็นจั่งใดมื้อนี้คือเราได้ไปหาอ่า พ่อพ่อปู่สนชัยเนาะครั้งแรกเนาะครับที่เราได้เข้าไปขอพรขอขมาเพิ่นให้ของดีของหยังมาแหน่บ่
ใช่ ครั้งแรกที่ไป
เอาง่ายๆว่าสิสรุปให้ฟังง่ายๆคือ
ซี้นะ
ตั้งแต่พี่คำมอดเข้ามาอยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เพิ่งได้เจอปู่แล้วก็เพิ่งได้ครอบครูครั้งแรก
ใช่ ครับ ไปครั้งแรกครับในวันนี้ครับ
แมนครับ ตั้งแต่มาอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่งได้ไปไป เพิ่งได้ไปหาปู่เทื่อแรกอยู่ที่ อยู่ที่บ้านปู่
ที่บ้านปู่เลยครับอยู่จังหวัดขอนแก่น
แมน
ใช่ใช่ ก็ มีความรู้สึกว่าดีใจที่ได้ไปเพราะว่าเรามันอยู่สายศิลปินอยู่แล้วเนี่ย ศิลปินนี่คือมันต้องมีครูบาอาจารย์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวแล้วเป็นกำลังใจในการออกหน้าเวทีคือพูดง่ายๆว่าถ้ามีครูบาอาจารย์ เอ่อให้อะไรเราสักอย่างหรือว่าให้โอวาทเราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามั่นใจ กับการที่จะออกไปพบปะ กับพี่น้องแฟนเพลงหน้าฮ้านหน้าเวที
ครับ
นั่นคือความมั่นใจของศิลปินที่มีครู ครูบาอาจารย์ คือ อ่าผมไปมื้อนี้ก็คือว่าอากาศร้อนร้อนเด้ ร้อนแฮงทุกคนร้อนมาก แต่ว่าก็ไปแบบว่า เออต่างว่าไป
ไปด้วยใจ
ด้วยใจ
ด้วยใจไปอวยพรให้กับปู่สมชัย
เป็นวันเกิด
นะครับ
ก็ถือว่า
งานวันคล้ายวันเกิดผมเพิ่นนำแล้วก็
อืม
เป็นวันครอบครูไหว้ครูด้วย
ไหว้ครูครับ
เออพร้อมๆกันไป
ศิลปิน
กับมีศิลปินมากหน้าหลายตาครับ โดยเฉพาะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราเนี่ยนำทีมโดยบอสโจ
ครับ
นะครับบอสโจเนี่ยพาไปเนี่ย ก็ศิลปินทุกคนไปก็สลับสับเปลี่ยนกันไปผู้ลางคนไปก่อนผู้ลางคนไปหลัง แต่ก็ถือว่าได้ไปจังผมนี่ก็ไปสวยอยู่เพิ่นนัดเก้าโมงผมก็ไปบางพุ่นละสี่โมงห้าโมงพุ่นละฮอด เออเพราะว่า
เราเราเพิ่น ทักท้วงอีหยังมาบ่
เพิ่นก็ถามว่าจะอยู่แท้บ่
อ่า
เออมั่นใจไหมที่จะอยู่นี่ ผมบอกว่าผมมั่นใจครับ ผมจะอยู่ที่นี่ ความสร้างความแปลงไปนำเพิ่น พระสันปูจะเอาจักจั่นให้
ครับ
ก็บ่รู้ว่าคำว่าจักจั่นนั้นมันอาจจะเป็นอ่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ ท่านพ่อครูสมชัยเนี่ยมอบให้กับเรา คาถาเพิ่นก็ให้มาแต่ว่าลืมแล้ว แต่ว่าเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆ หรือได้ผ่านนะแวะมาหาปู่ใหม่
ครับ
เออเพิ่นบอกว่า สองห้าสามสามเอ้ยอายุห้าสิบสามปีเนี่ย มันยังบ่ฮอดดอกตอนนี้ มันกำลังจะเริ่มเข้าไปก็ยังบ่ดีเท่าที่ควรเด้อเราว่า
แต่เราแม่นเลย
ระมัดระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยแหละ เคยไปหาหมอบ่ เคยไป เอ่อตรวจเช็คร่างกายจักเทื่อบ่ มันมีอยู่เด้นี่ว่าซั่น แต่ว่าไอ้ตัวเราที่อยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ประมาทหรอก แต่รู้ว่าตอนนี้คือเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนอกจาก อ่าลุกขึ้นมาแล้วมันถ้าลุกขึ้นโดยกระทันหันมันจะเป็นวินวินอยู่คือกันเออ
อ่า แต่ผมเดาเดาเลยเลย ความดัน
ความดัน
ใช่ไหม
มันจะเป็นค่าหน้ามืด
ไม่
เวลาลุกวูบปุ๊บความดัน
ถ้าเราลุกแบบกระทันหันนะ
อ่าฟ้าวฟ้าวเอิ้นฟ้าว
มันจะเป็นแบบ
เขาเรียกว่าเลือดมันเลี้ยงสมองเขาบ่ทัน
แมน
ก็ก็ระมัดระวังกับการใช้ชีวิตอยู่
ครับ
แต่ว่าพอ พอได้ครอบครูเอ่อ เขาเรียกว่าครอบครูไหม
ครับขอบคุณ
เจิมเจิม
เจิม
เจิมเจิมแหละ
ถ้าครอบครูเขาจะเอาเสียน มาครอบ
ก็ให้คาถงคาถามาแต่ผมจำไม่ได้ แต่เดี๋ยวผมก็คิดว่าผมต้องได้ ต้องไปอีก
ครับต้องมีโอกาส
ไปหาปู่อีกถ้ามีโอกาสผ่านตรงนั้น เพราะก่อนหน้านั้นน่ะ ช่วงที่ยังไม่มาสาวน้อยนี่ผมก็พักอยู่บ้านไผ่นี่นานนะสี่ปีนะผมอยู่ที่นั่นแต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าบ้านปู่อยู่ตรงนั้น
ครับ
เนาะจนกระทั่งเข้ามาอยู่สาวน้อยเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ๋อบ้านปู่อยู่ตรงนี้
ไปใส่เนาะครับ ไปบ่ได้เด้อ
ได้บ่ได้ครับ เข้าบ่ได้แล้วครับมองนี้ เป็นเขตพื้นที่หมอลำเบิดเลยครับ
ครับจอดแล้วครับแถวนี้เอาครับ
นะครับ ก็ได้ร้องเพลงถวายปู่ แต่ทีนี้ว่าผมตั้งเสียงเนี่ย มันตั้งเสียงสูงไปนิดนึง
คีย์เอาสูงโพดติ
พอ เออ พอไปถึงอีท่อนที่มันสูงอ่ะ มันก็เลยไปไม่รอด ก็ไม่เป็นไร ก็คือเราร้องสดอ่ะ เราไม่ได้ตั้งคีย์ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ต้อง ต้องยอมรับความผิดพลาด เพราะนักร้องเนี่ยถ้าร้องสดนี่ต้องระวังเรื่องคีย์ให้มากๆเลยล่ะ
แม่นครับ
ผมมันพลาดไปแล้วไง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเราทำการแสดงสดเล่นสด ร้องเพลงถวายปู่ ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ซะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็เต็มใจที่จะร้องถวายปู่ ครับ
ครับ
ก็มีน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ร้องร้องเพลงใหม่
สายใยนำบ่ครับ
อ่า สุสายใย อ่า บอสโจ
ที่ว่า มีศิลปินอีกท่านหนึ่งเนาะ
คำมอส แล้วก็มีเอ
เดินทางไปด้วย น้องให่ม่
อน้องใหม่เมืองชุมแพที่ไปร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆผมไม่รู้เพราะว่าผมก็กลับมาก่อนหลังจาก
ของ
เสร็จพิธี
พ่อ พ่อ จอดด้นบ่เพราะว่ารถศิลปินมาจอดปิดเบิดพ่อออกบ่ได้เด้
บัดนี้ ตอนนี้คือว่าพ่อมอดก็ได้เก็บสิ่งที่เพิ่นให้มาไว้แล้วเนาะ
ใช่ใช่คือเก็บไว้นั่นแหละ ท่านให้มาเนี่ยมันเป็น
เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี อยาก อยากสิชมเนาะจักหน่อยหนึ่งว่า
ครับ
เป็นอิหยังนะ
อะไรนะจักจั่นน่ะเหรอเออ
เออผมก็บ่เคยเห็นเดะผมก็อยากเห็นเนาะเพราะว่าตอนเพิ่นให้นำมือน่ะผมก็อยู่ข้างหลังพ่อมอดอะ
สิบอกเลยว่าปู่
แต่ว่าเพิ่นกำให้เนาะ
อืม
ปู่นี่เป็นคนที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ เวลาเพิ่นท้วงหยังก่อนนี่บ่เชื่อเราสิ่งที่เพิ่นท้วงจะจะเป็นจริงทุกอย่าง
เพิ่นพูดกับผมแค่คำเดียวเลยนะที่ผม
แกแกไม่พูดเยอะนะ แกจะพูดสั้นๆ แล้วก็
ผมแกแกบอกผมมาแค่ว่าจงใช้สติปัญญาที่ที่มีในตัวสร้างสรรค์งานแค่นี้จบคำเดียวเอง
นี่คือสิ่งที่ปู่สมชัยให้มานะ อ่า มันจะเป็นประมาณเมตตามหานิยมนี่แหละ
อืม
เออ
เอ
มัน่ก็บอกว่า
อพี่น้อง
ทำไม
ต้องรักษา
เพื่อพี่น้อง
จักจั่นทำไมถึงให้จักจั่นรู้ไหม
ให้ดี จักรจันทร์
จักจั่นเนี่ย
เสียงไงเสียงดี
เวลามันร้องเกาะต้นไม้มันร้องเสียงเนาะเออมันเสียงสูงกังวานได้ยินไปทั่วป่า
มันร้องอยู่อยู่ที่สูง อืม
แล้วก็จักจั่นถ้าเป็นจักจั่นคู่ ก็จะเป็นเมตตามหานิยมมา
ว่าอะไรนะนะมะทะอะไรอ่ะ
นะอาอู
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเดียวกันกับที่ผมใช้ก็จะเป็นนะมะพะทะ
ถูกใจอะไร เออนะมะพะถะแล้วก็อะไร
นะมะพะทะมะอะอุรุนะโมพุทธายะ
ถูกถูกใจอะไร จำไม่ได้เลยว่าจะมาจดอยู่ก็ลืมลืมเลย
อืม ถ้าถ้าตัวเดียวกันแหละกับมหาท่องเมื่อกี้นี้
ใช่นะมะพะทะมะอะอุรุนะโมพุทธายะนี่ครับ
อืม
นะเมติอย่างนี้ก็จะใช้ไปหลายๆ
ใช่
ครับ
ทางนะครับเนาะครับกับคาถานะครับเนาะ คนเฮาก็มีอยู่ในตัวกันทุกคน
แม่น
ถ้าผมใส่สายไม่ได้ผมก็จะอาจจะเอาพก
สิ่งสิ่ง
ใส่กระเป๋า
ใส่เสื้อสูทกระเป๋าเสื้อสูท อ่า
ต้องหาไอ้นั่นมาแหนบแหนบต้องเอาแหนบ ไม่งั้นมันจะหล่นหาย
ใช่
อันนี้แหละครับพี่น้องที่อาจารย์สนชัยเพิ่นทัก
ว่า
อ้ายคำมอดมา
ความรู้สึกจริงจากประมอดนะครับ
ครับ
หลังจากไปหาพ่อปู่สนชัยมานะครับก็
ครับ
คือว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อนาคตก็น่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนที่เขาไปหาปู่ก็ถือว่า
เอา มื้อนี้ก็ถือว่า มีความสุขเติบหนึ่งละ
ครับ
อยู่ในใจ
มีความสุขเติบหนึ่งแล้วบัดนี้ขอเว้าอีกนิดนึงว่าหลังจากผมไปหาปู่มาแล้วผมกลับเข้ามาในวง
ครับ ครับ
ก็มีน้องอังเปาแหละ
ครับ
ที่ช่องน้องอังเปาเนี่ยแหละคอยนำเสนอและส่งข่าวมาว่าจะมี
ครับ เอฟซี
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จาก
อืม
เอฟ ซี เอ่อยู
อเมริกา
เอส เอ
อืม
เนาะเขาเรียกว่า ยู เอส เอ เนาะ
ครับ
จะนำสิ่งของมาให้ผมก็น้ำตาตกในไม่กล้าร้องไห้กลัวโดนดราม่า
อืม เพราะกล้องเยอะเหลือเกิน
<laughs> เพราะกล้องเยอะ
แต่ความจริงอ่ะ
แต่มันแค้นนะมันแค้นอยู่ในใจ
ผมรู้ผมรู้ผมรู้ว่า
ผมเห็นพ่อน้ำตา
ว่าเรา
น้ำตาซึมอยู่
ซึมนะ ผมเห็นนะ
อืม
แต่ว่าผมก็เลยไม่ไม่นี่ผมเห็นตอนพ่อนี่น้ำตาจะซึมออกกลาง
มัน
อ่า
ตาเลยนะ
มันร้องไห้ก็เหมือนกับเราจะดราม่าเกินไป
แล้วสิ่งของมัน สิ่งของที่ได้ไปเนี่ยมันก็เกินมูลค่า
มันเกินเกินที่ว่า
ความรู้สึก
ความรู้สึกมันมันดีใจอะว่า
ครับ
เราก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขานะแต่ว่าเขามีความรักความเมตตาให้เราซื้อของฝากให้เราเนี่ยผมก็ตื้นตันใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องอังเปา
อ่า ครับ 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 เอฟ ซี ขอบคุณ
แล้วก็ เอฟซีที่มาจาก
อ่างเปา
เนี่ยครับ
ยู เอส เอ เดี๋ยวนี้ท่านก็นั่งอยู่นี่
ครับ
คือเป็น
ท่านก็นั่งอยู่นี่
ศิลปินที่ยอดเยี่ยมและก็ดีต่อ
ครับ เอาแล้วก็ขอบคุณ
ทั้งสองช่อง
พี่น้อง
เอฟ ซี สาวน้อยฮะนำเอา
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณอ่า
ช่วยเหลือกันครับ
เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกช่องด้วยนะครับช่องอังเปาช่องของมหาอ่าช่องของเสี่ยบี้
อันนี้ช่องช่องใหญ่
อันนี้ช่องใหญ่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่อ่าคอยติดตามนำซ่องเบิ้งตลอดคอยติเตือนตลอดผมเดินทางผิดทางไหมอ่าค่อยๆตบเข่าต้อมเข่าให้อยู่ในร่องในรอย
ช่องสาวน้อย ครับ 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 บ่แม่นหยังดอกอ้ายคือหมู่เฮาแม้แต่อังเปาหรือว่า
ก็มี
ซี บี เอ็น อยู่ตรงนี้มานาน
อืม
สังคมโซเชียลกับสังคมเสียงอีสาน สังคมแผ่นซีดี มันไม่เหมือนกันกับโซเชียลใช่
มันคนละยุค มันคนละยุค
เราก็เลยต้องมีอีหยังที่อยากนำเสนออ้ายอีหยังที่อยากสิบอกอ้าย อังเปาเองก็
เช่น
คอยมาบอกมากล่าวคือว่าผมมาอยู่กับอ้ายอีหยังดีผมก็มาบอกอ้ายหมู่เฮาคือครอบครัวหมู่เฮาคืออีหยังที่
ดู
อย่างเนาะ
อยากนำเสนอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แยงว่าเราอยู่หลักไข่กันขนาดไหน
แม่น
และแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยบ่มีดอกครับคำว่า เอฟ ซี ผู้นั้น เอฟ ซี ผู้นี้ เอฟ ซีสายนอก
อืม
เอฟ ซี เรารักทุกคน
อย่าง
เราในนามศิลปินสาวน้อยเนาะ
อย่างเมื่อเช้าใช่ไหมเมื่อเช้าผมก็นอนเมื่อคืนนี่แหละ
เรารัก เอฟ ซีทุกคน ครับ
นอนอยู่บ้านของ
ประยุทธ์อ่า
พ่อยุทธพ่อยุทธ ที่เป็นโฆษกเป็นอาเนาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละก็ไปนอนอยู่บ้านเมื่อคืน ตื่นขึ้นมาเก้าโมงเช้ามันก็ ดีนะได้ได้คุยอะไรต่อมีอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้ว่าคุยในเรื่องที่มันไม่ ไม่ไม่เป็นผลดีแก่วงก็เราก็คุยปรึกษากันนี่แหละว่าเรื่อง เรื่องความเป็นอยู่อะไรต่างๆใช่ไหมอย่างอย่างผมเนี่ยยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย ผมมักอยู่แบบนี้ ผมบ่ได้บ่ได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ได้
สบาย ไม่ได้อยู่สุขสบาย
อืม คือไม่ไม่ไม่ได้ทำให้ให้ว่าเออมันอยู่อย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บ่ให้ลั่นทดว่าบ่อยากได้อยากนำเสนอชีวิตตัวเองว่าลั่นทด
แม่นก็ก็คือมันมีความสุขอะแม่นผมจะ
อ่า อ่า
ผมอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไหม
ครับ ขออนุญาตบาดคำแฟนคลับเอฟ
มันมีความสุขเราบ่ต้องไปกังวลว่าผมจอดกลางป่ากลางดงแล้วผมต้องมาเป็นห่วงว่าเขาจะมาฆ่ากูเอารถบ่
ซีเด้อ ครับ บางสิ่งบางอย่าง
ใช่ไหม มัน
เพิ่นเว้าบ่ถูกผมก็เอ่ยไปแหน่จักหน่อย
ถูก ครับธรรมดาครับบางทีผมก็ใช้ศัพท์ไม่ถูก
อ่า
เพราะว่าการไปจอดรถอยู่กลางป่ากลางอะไรเนี่ยบางทีเขาอาจจะมา ถ้าเป็นรถใหม่ล่ะ
อ่าฆ่าปาดคอเด้
ใช่ไหม
เผาหนังย่างเด้
เขา ปาดคอถิ่มเอารถไปขายเขาก็ได้แล้ว
อา ครับ
แต่ว่าไอ้รถอย่างนี้เนี่ยมันเป็นรถไร่รถนารถชาวไร่ชาวนาเขาขี่ไปไร่ไปสวนมันก็ไม่แปลก
อา ครับ
ที่จะทำให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ
ครับ
ผมก็เลยมักแบบนี้ซะเด้
ครับ
อืมมักแบบนี้
เอาละ
โอเคครับ
ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี จากอเมริกานั่งอยู่ข้างๆไปไปขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
คุณ ครับได้ก็ขอบ
เพิ่นอาบน้ำแต่งตัวหอมมาแล้วเด้
ขอบคุณพี่เด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่น ขอบคุณ
เบิ่งคลิปมันบ่ลง คอมเมนต์บึมบั่มบึมบั่มอยู่
อา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ